ยี่ยมข้างบนดีกว่า
นี่มันข้อเสียของการ first pick เฮี้ยเฮี้ย <laughs> ฮุบเชี่ย
เดินมานี่แม่นะ
วิ่งมาอยู่ โอ้ยแฟด ulti เข้าไปแล้วอู้มันเห็นมันเห็น โอเค เฮ้ยเต่าอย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 ่าไอ้เหี้ยเต่าเข้าไปแล้วเหี้ยแล้ว
ไปอยู่
<coughs> ได้ว่ะเฉยเลย โอเคกุด
เหี้ยเต่าแม่งดุ
ดุเกิน เอาปะล่ะ เฮ้ย
ไม่นะ
โอ้โหแฟด แดก อีกไง
มาอีกแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วมาแล้ว
น่าจะเห็นเหมือนเดิม เขาก็ยังเก็บได้ทันท่วงทีนะช็อตนี้ <laughs> ไอเต่าเอ้ยเต่าเชี่ย
ทำเพื่อนผมนะ
เวละ เชี่ยโดนสวน
อุ๊ยเต่าไม่นะเต่า เหี้ยเต่า
บาย
ปล่อยโอ๊ต
มาละ
โอ๊ตเจ็บเจ็บโอ๊ตเจ็บเจ็บ
กูมีกาลิโออยู่กูไม่กลัว บาย <laughs> มาละไอ้เหี้ยกู comeback ละ
ดุหนุ่มขนม
แอบดูซะหน่อย กลับไปยังนะอู้มาปะ โอ้โหเค <laughs> เกือบไป <laughs> โอ้ โอเค
หันไม่โดนไม่
อืม หุ้ย โอ้โอ้ โอ้โอ้เกือบตาย
จับชาโค
จับ จับชาย
โอ้โหเจอแบบนี้
จับชายเฮียเรียบร้อย <laughs> มึง ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดแล้ว <laughs> บาย ไอ้เหี้ยกล่อง โอ้ยอ่ะมันเตะกูออก
มันยังไง
โอเค เวไล่เหี้ยถอยเลย เหี้ยมังกร โอเค
น่าจะได้นะ หมายถึงว่าเราอะน่าจะยังคุมได้อยู่อะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ดาเวนดาเวน
อ่าตบอะไรอะหนุ่ม ตบเกียร์เลยหนุ่ม
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยน่ากลัวนะน่ะ
น่ากลัวอยู่ ต้องมีไอ้นั่นน่ะ โอ้โหเฮีย พี่
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
พี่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 ก็จะเกินไปพี่ไอ้เหี้ยมึงตีป้อมเดียวไอ้สัตว์
สนุกกูไปละ
<laughs> เวเต็มที่ ยาวเลยยาวเลยยาวเลย
ก็เป็นการแรกที่ดีนะ <laughs> ได้ตัวเมนทั้งคู่
โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอสว่ะ <laughs>
โหโคตรไหวอ่ะ ไหววะ
ขอเวลา
บนตีนเนี่ย เฮ้ยสวย
โอ้โห
เฮ้ย
พลังแห่งเพื่อนพ้องว่ะ <laughs> พลังแห่งเพื่อนพ้องจริงว่ะไอสัตว์ยอมเลยอ่ะ We are family <laughs> Love you Galio ไอ้เหี้ย
ไกโย